หก ห้า สอง หรือว่า หก นาที ห้าสิบสอง วินาที คือเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจเรื่องการงอกของเมล็ดนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่งเป็นหัวข้อย่อยเนาะที่อยู่ในเรื่องที่เราคุยกันมาสักพักแล้วก็คือเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก วันนี้เป็น episode เป็น part สุดท้ายของ episode ที่ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกัน ก่อนอื่นเลยเรามาดูเหมือนเดิมนั่นก็คือว่า outline ของวันนี้คือเรื่องอะไรสำหรับ outline วันนี้ทุกคนมามาขอนำเสนอเรื่องการงอกของเมล็ดหรือว่า seed germination ถ้าพร้อมแล้วหายใจสักสามฟอดแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย และระหว่างที่หมากำลังลบอยู่นี้ ถ้ายังไม่ได้กด member หรือว่า subscribe หรือว่าใดๆที่จะเป็นกำลังใจ support มามาก็อย่าลืมนะจ๊ะ จะได้ไปต่อด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้มีแค่ YouTube นะ ใน ไอ จี มีชีตสรุปแจกด้วย ไอ จี มีชื่อว่า A จุดแล้วตามด้วยคำว่า biolog นั่นเอง การงอกของเมล็ดหรือว่า seed germination เนี่ยประเด็นแรกเลยก็คือว่า เอ๊ะทำไมไอ้เจ้าเมล็ดที่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยทำไมมันไม่งอก มันอยู่ในถุงของมันแบบนั้นทำไมมันไม่งอกขึ้นมาสักทีนะครับคำถามนี้ตอบด้วยการเรามีคำถามขึ้นมาไว้ใน outline ของเราหนึ่งอันก็คือทำไมเมล็ดถึงไม่งอกนะ เหตุผลที่เมล็ดที่เราเห็นตามร้านค้าต่างๆ มันไม่ได้งอกเนี่ยครับ มันเกิดจากว่ามันมีระยะระยะหนึ่งของมันเราเรียกมันว่าการพักตัวของเมล็ดหรือว่า seed dormancy ระยะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาว่าตัวมันเองจะได้รักษาตัวเองไว้ให้รอเพื่อที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก่อนแล้วค่อยงอกต้นอ่อนขึ้นมานะครับระยะนี้เป็นระยะที่มีเมตาบอลิซึมต่ำมากๆ เนื่องจากว่าเปลือกของเมล็ดเนี่ยมันหนา น้ำก็เข้าไม่ได้ สารอะไรก็เข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะพอไม่มีน้ำใช่ไหม มันก็ไม่สามารถที่จะเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดการเอาสารอาหารที่มันเก็บไว้เนี่ยเอามาใช้ได้ หรือแบบที่สองคือสารเคมีในนั้นน่ะตัวอย่างเช่นฮอร์โมนพืช อย่างเช่นจิบเบอริดินเนี่ยที่มันสะสมอยู่ในเมล็ดเนี่ยทำหน้าที่ยับยั้งการงอกของเมล็ดนั่นเอง เหมือนที่เราเคยเรียนไปแล้วในเรื่องของ plant hormone นะครับ แล้วก็อันที่สาม อันที่สามเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่คล้ายกับอันแรกก็คือด้วยความที่บางเมล็ดมันมีเปลือกหนาใช่ไหมมันไม่ยอมให้มันไม่ใช่ไม่ยอมให้น้ำแพร่ผ่านเข้านั้นมันไม่ยอมให้ออกซิเจนเข้าไปด้วย พอไม่มีออกซิเจนเนี่ยไอ้เจ้าเมล็ดพืชหรือว่าต้นอ่อนของพืชเนี่ยก็มีกระบวนการการหายใจระดับเซลล์ลดน้อยลงเมตาบอลิซึมก็เลยต่ำมากๆ พอถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีความเข้าใจที่มากขึ้น มีความเข้าใจที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมและตอนนี้สิ่งที่เรารู้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าอ๋อเมล็ดเนี่ยมันมีระยะพักตัวของมันก็คือไว้ให้มันอะรอให้ตัวเองไปตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแต่การดำรงชีวิตมันก่อนแล้วเดี๋ยวมันค่อยงอกขึ้นมาถ้ามันยังอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มันยังไม่เหมาะสมยังไม่พร้อมต่อการงอกเนี่ยมันก็จะพักตัวรักษาตัวไว้นั่นเอง ต่อไปเราไปดูคำถามที่สองกันทุกคน พอเรารู้แล้วว่าเมล็ดเนี่ยมันจะไปรอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก่อนแล้วมันค่อยงอกใช่ไหมคำถามต่อมาก็คือว่าเอ้ยแล้วถ้ามันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมแล้วล่ะการงอกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีลักษณะมี รูปแบบอย่างไรเกิดขึ้นมา แล้วมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในพืชแต่ละชนิดที่เรารู้จัก อย่างน้อยที่สุดให้พอจำแนกได้ว่าใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เนี่ยมันมีวิธีการงอกของเมล็ดเนี่ยมันมีรูปแบบแตกต่างกันหรือไม่ จะเป็นคำถามที่สองของเราที่เราจะมาตอบคำถามกันวันนี้ เดี๋ยวรอพี่หมาเขียนแป๊บหนึ่งอาจจะไม่ทันสังเกตตอนนี้ผ่านไปแล้ว สาม นาทีครึ่งทุกคนเราเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกแค่ สาม นาทีถ้าพร้อมแล้วลุยคำถามที่สองนะครับก็คือว่าการงอกของเมล็ดเนี่ยมันมีลักษณะกี่แบบ ตอบเลยตอนนี้คือมี สอง แบบทุกคนเป็นท่ามาตรฐานในการทำความเข้าใจเรื่องการงอกของเมล็ด การงอกของเมล็ดเนี่ยแบบแรกเราเรียกมันว่ามันงอกขึ้นมาเหนือดิน คือหมายถึงว่าใบเลี้ยงมันอยู่เหนือดินนะครับแบบนี้เราจะเรียกมันว่า epigeal germination epigeal germination รูปร่างลักษณะขั้นตอนการงอกเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่หมาค่อยๆวาด เราเริ่มจากเมล็ดถั่วส้มแล้วกัน สมมุติว่าเรามีเมล็ดหนึ่งอันเป็นเมล็ดถั่วอะไรก็ได้นะครับ แล้วเวลามันงอกเนี่ยมันจะมันจะงอกส่วนที่เป็นรากออกมาก่อน รากแรกเกิดที่งอกมาตรงนี้ครับ มันมีชื่อว่า radicle พอ radicle มาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีส่วนที่สองตามมาติดๆกับ radicle ตรงนี้มันจะมีชื่อว่า hypocotyl hypocotyl เนี่ยเดี๋ยวส่วนด้านบนของมันจะเป็นส่วนที่เป็นใบเลี้ยงแล้วก็ epicotyl ตามที่เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมครับ ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าไอ้ส่วนเนี้ยทุกคนมันจะดันตัวเมล็ดพืชเนี่ยให้ขึ้นพ้นดินขึ้นไปเหมือนบัวพ้นน้ำขึ้นมาแบบนี้เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกัน สรุปแล้วก็คือว่าส่วนที่มันพ้นเหนือดินมาเนี่ยครับทุกคนจะเป็นส่วนที่เราเน้นว่าใบเลี้ยงเนี่ยมันจะพ้นเหนือดินขึ้นมา แล้วก็ข้างบนใบเลี้ยงก็จะเป็น epicotyl ถูกไหมอ่ะ ตรงเนี้ยคือลักษณะการงอกของเมล็ดประเภทหนึ่ง เราเรียกมันว่า epigeal germination ส่วนใหญ่เราจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่เป็นหลักนะครับ ทีนี้แบบที่สองสำหรับการงอกของเมล็ดเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไร การงอกของเมล็ดแบบนี้เราเรียกมันว่าการงอกใต้ดิน หรือว่า hypogeal germination ลักษณะการงอกแบบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากอันบนนะครับ สมมุติว่าพี่หมายมีเมล็ดถั่วเหมือนเดิม เดี๋ยวขอวาดแป๊บหนึ่ง แต่อันนี้เอาไม่เป็นเมล็ดถั่วดีกว่า เป็นเมล็ดของใบเลี้ยงเดี่ยวละกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะการงอกที่พบเด่นๆในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เริ่มแรกมันก็จะมี radicle โผล่ขึ้นมาใช่ไหม ประเด็นต่อมาก็คือว่าหลังจากมี radicle ที่เป็นรากแรกเกิดแล้วเนี่ย เราก็จะพบโครงสร้างที่เป็น hypogeal กับ cotyledon ซึ่งก็เป็นส่วนที่เป็นใบเลี้ยงถูกปะแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้สองส่วนนี้มันจะอยู่ใต้ดินทุกคน ส่วนที่มันพ้นขึ้นไปส่วนเดียวเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น epicotyl เฉยๆ เท่านั้น ตรงนี้คือความแตกต่างระหว่าง epigeal กับ hypogeal germination คำถามสุดท้ายก็คือว่าหลังจากที่เราทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับว่าการพักตัวของเมล็ดไปแล้ว รูปแบบการงอกของเมล็ดไปแล้วเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างนะ ที่มันน่าจะมีผลต่อการงอกของพืชบ้าง โดยหลักๆ แล้วมามาเชื่อว่าน่าจะพอเดาได้ นั่นก็คือว่าอย่างเช่นความชื้นแบบนี้ เวลามีน้ำเยอะก็จะใช้ในกระบวนการเร่งปฏิกิริยาต่างๆ เพื่อที่จะดึงอาหารมาให้ตัวอ่อนในเมล็ดออกซิเจนก็เร่งปฏิกิริยาเมตาบอลิซึมถูกไหมการหายใจระดับเซลล์สร้างพลังงานในรูปของ เอ ที พี มาใช้อุณหภูมิ อันเนี้ยแล้วแต่ อาจจะเป็นอุณหภูมิสูงก็ได้ อุณหภูมิต่ำก็ได้แล้วแต่ว่าไอ้พืชตัวนั้นน่ะเป็นพืชสปีชีส์ใด แสงแดดก็เช่นเดียวกัน พืชบางชนิดต้องการแสงแดดมาก พืชบางชนิดต้องการแสงแดดน้อยๆหน่อย และเราก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับ หกนาที ห้าสิบสอง วินาทีหมาไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้น่าจะเป็นการสิ้นสุด episode เรื่องการการสืบพันธุ์ของพืชดอก แล้วเดี๋ยว episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับ สุดท้ายขอบคุณน้องหมาท่านหมาและก็นุชทุกๆท่านที่ support กันอย่างต่อเนื่องเราจะทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณขอบคุณ